สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ครับ
คือเก่า
อยู่กับเพจบักเสี่ยงเมียงมึนคักครับผม มื้อนี้ครับอยู่เหมือนเดิมครับอยู่บ้านเสียทรงทรัพย์เหมือนเดิมครับมื้อนี้มีเมนู ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดอุดรนะครับเอ้ยแม่นลาบเป็ดสารคาม <laughs> ลาบเป็ดสารคามครับ ที่ภาพไปเบิ้งสวัสดีครับเชฟรุตสวัสดีครับเดี๋ยววันดีๆ
ครับผม
มื้อนี้พ่อครัวครับพ่อครัวใหญ่เฮาครับพ่อครัวใหญ่เรียบเบิ่งใหญ่บ่ <laughs> มื้อนี้ได้เป็ดมาจากโลครับ6 โล2ตัวนะครับพี่น้องครับ
สองตัวละ3 โลสอง
ตัวละ3 โล2
สองตัว6 โล4
แม่นครับดูครับนี่วิธีการทำนะครับเอาละครับพี่น้องขั้นตอนต่อไปครับเฮ็ดยังบัดดิเชฟทำอะไร
สีแรก
แล่หนังออกก่อนนะครับ แล่หนังแล่หนังแล่หนังออก
เอ๊ะคุณ
อันนี้ครับเราก็ทำการหั่นนะครับ พี่น้อง
หั่นหนังหั่นหนังหั่นหนัง
ผู้ตำกระตำผู้หั่นกระหั่น
หั่นหนัง
นี่นะครับลาบเป็ดมันต้องใส่เวลาจังหน่อยนะครับเพราะว่ามันสูตรไผสูตรบ้านในสูตรเด็ดจากสารคามมาท่านว่า เชฟรุดบอกว่าจัดหนักจัดเต็ม เอาแล้วครับพี่น้องหลังจากที่เฮา
บ่เอาบ่เอา
คั่วเฮาหยังแล้วเนาะครับเนาะเฮาก็ต้มน้ำทานะครับ ต้มน้ำหม้อเขาสิต้มเป็ดนะครับเนาะต้มกระดูกเป็ดมีหยังใส่เนี่ยครับ ตะไคร้หัวจิงไข่นะครับข่านะครับ โอเคครับเฮาก็เห็ดหม้อมันฟดนะครับเนาะนี่นะครับคือขั้นตอนเห็นยังครับ ไป
ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ
คือว่าที่เด็ด
แล้วนี่
แล้วว่าเนี่ยขันบ่เด็ดมันบ่ได้ใส่
นี่แหละที่เด็ด
นี่ของแท้ เอาลงไป
ลาบเป็ด เขากันปัญญังเต็มหนาคนเบิ่งคนนั่ง
นี่นะครับผมเขานอนครับกินข้าวลาบเป็ดครับผมมื้อนี้ครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวกับทีมงาน บักเชียงเมียงครับ มาครับพี่น้องมาเด้อแซ่บๆน้ำกันแบบแซ่บคือครับพี่น้องครับผมจัดครับท่านผู้ชม นี่ต้มของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วนะครับแบบแซ่บพี่น้องมาเด้อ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 เอาละครับ ช่วงนี้เขาก็ เป็นการล้วนหนังเนาะ
นั่นก็ลาบเป็ดเด้อไอ้ซื้อมาต้องใช้เป็นเป็ดแก่ซื้อ
ล้วนหนัง
แก่มาขายเหรอ
ล้วนหนังเสร็จแล้วเฮาก็สิมาล้วนเนื้อนะครับล้วนเนื้อแล้วเฮาจังสิไปปรุงนะพี่น้องเนาะครับ อ้าวพระทับเบิ้งครับ ตอนวิธีการปรุงของเรานะครับ เชฟหนวดครับเปลี่ยนเชฟแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> เชฟหนวดกระทะ ห้างเหรอ หลังจากเขาล้วนเสร็จแล้วครับเขาก็มาเทลงหม้อนะครับพร้อมกับเครื่องใน นะครับรอปรุงอย่างเดียวครับที่นี้โอ้โหน้ำในเหลืองมั่มนะครับ
ที่ต้นเจ้าของน้ำ
อันนี้เป็นสูตร สารคามนะครับสารคามน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียนะครับ นี่อุ้ยเทลงไปนะครับนี่นะครับเรารวนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ครับ
เอาสิใส่เลือด
เวลาปรุงเขาแล้วครับ เขาแยกเฮ็ดนะครับเนาะ เพราะว่าเขามันหลายคนนะครับ นี่เป็นสูตรกัน ชูรส ชูรส ชูรสใส่ไป เอาละครับ
ใส่ไข่บ่เนี่ย
ใส่เครื่องปรุงนี่แหละ
ใส่ไข่บ่
เอาบักพริกครับ สองช้อนในสูตรสารคามครับ เอา ดึกกินพร้อม ดึก
เสร็จดาบได้อยู่
เอาละครับ สูตรปังปรุงลาบเป็ดนะครับ ข้าวคั่วครับ หอมๆ ตำใหม่ๆ เลยครับ นี่สองช้อนครับ เอาละ เอาละ
นาว
มะนาวครับ มะนาวบีบเข้าไป
เดี๋ยวหลังเสียลา
มะนาวบีบเข้าไป หนึ่ง สอง สาม อู้ แบบแซ่บ แบบแซ่บพี่น้อง นี่ บีบเข้าไป เอาครับ คนครับ คน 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 คนนี่คือมนุษย์นะครับเนาะ คน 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 เอาละ เอาละ สุดยอดครับ นี่ไป ใส่ผักครับ ปึ๊บ ปั๊บ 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 ปึ๊บ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็คน คน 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 คนครับผม อันนี้เขาสิเฮ็ดสูตรอ่ำเนาะ
ใส่รอยเลือด รอยเลือด รอยเลือด รอยเลือด
รอยเลือด รอยเลือด เอาละ
เดี๋ยวใส่น้ำมันนะ
ทีเด็ดมา มา
บ่ไป บ่ไป
ทีเด็ดเข้ามาแล้วครับ ทีเด็ดเข้ามาแล้ว เอา
รอยเลือด รอยเลือด
รอยเลือดครับ เอาเลยครับ ซิม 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 เป็นไง คักบ่
มา
เอาละครับ เทเรียบร้อยครับ
มันเลยบ่ ถ่ายผู้อื่นบ่
ปึ๊บ
ใส่ ใส่
ใส่อีกครับ
โอเคครับ โอเค นี่แหละ
สวยงาม อู้ ซิมเนี่ย ซิมเนี่ย มา ซิม ซิม ซิมดู ซิมดู มา มา พี่น้องมา
ใบบักหูด ขายใบบักหูด
เดี๋ยวซิมก่อน ซิมก่อน นี่
ขายใบบักหูด
เอาละพี่น้องครับ
ขายใบบักหูด
สุดยอดครับพี่น้อง มาเลยครับ กินอ่ำเป็ดนำกันครับผม วู้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับพี่น้อง ฝากกดฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ เมนูอีสานบ้านเราครับ มื้อนี้ เสนอเมนูต้มไก่บ้านนะครับไก่บ้านสองตัวพี่น้องครับผมไก่บ้านสองตัวเฮาสับเรียบร้อยแล้วมาเบิ่ง พี่น้องอันนี้เป็นกระท่อมเฮาครับกระท่อมเฮากับสีหกอย่างไรพี่น้องเป็นกระท่อมสำหรับเอาไว้ถ่ายคลิปเนาะอันนี้ไก่บ้านครับ นี่ครับเครื่องเฮามีครบทุกอย่างครับว่าสิเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใบชูรสนะครับว่าสิเป็น หัวหอมกี้นะครับพริกแห้งนะครับขิงข่าตะไคร้นะครับไข่เฮาก็สับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เฮาก็ข้างหมออยู่นะครับ หมอกระเดือดพอดีพี่น้องนะ บาดนี้สิเอาเครื่องใส่นะพี่น้องครับ ได้เวลาครับเอาเครื่องใส่แล้วพี่น้องครับ เอาก็ใส่ลงไปเลย เอาพี่ใส่ นะครับมา ใส่ผักพริกเผา นะครับ พริกกีนะครับเพื่อนนะครับมื้อนี้เขาสมหมอใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าครอบครัว ผมครอบครัวใหญ่มากเลยนะครับ5-6ชีวิตนะครับเนาะ7 8 9ครับคุณเสียกับคุณดำนะครับเนาะ ตอนนี้ตัวกินจูเลยนะครับใส่เบิดเลยนะครับเนาะข่าตะไคร้ครับใส่เบิดเลย ใส่ให้เครื่องมันหอมนะครับ แต่ว่าใบพวก ใบอันนี้จะเพิ่มใส่นะครับเด้อใบสุรสจะเพิ่มใส่ ตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่เข้าไป ใส่ไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค รอสักครู่ รอสักครู่ครับพี่น้องครับรอให้น้ำมันเดือดแล้วเราจึงค่อยปรุงรสแล้วก็ไก่ลงเอาแล้วครับพี่น้องหม้อกระเดือดพอดีนะครับผมบาดนี้ได้เวลาแล้ว นี่ครับ ไก่นะครับเราก็ทำความสะอาดล้างอย่างดีแล้วนะครับเนาะใส่ไก่ลงไปเลย นะครับนี่ใส่ลงไปเลย
Wow.
โอ้ระวังลูก ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับใส่ไก่ลงไปเลยนะครับเนาะ นี่คือไก่ห้องหั่นอย่างดี ใส่ลงไป เฮาอย่าเฝ้าคนนะครับเด้อ ใส่ไปแล้วอย่าเฝ้ามนุษย์นะเอ้ยคน อย่าเฝ้าคน มันจะทำให้ คาวนะครับเราอย่าเพิ่งคน นะครับเรียบร้อยเราทอดแต่ลงเลยสิครับ แต่ลงไปปึ๊บ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขาจะมาปรุงกันนะครับเขาจะปรุง นะครับ เดี๋ยวเขาจะปรุงข้าวต้มรอให้ไก่มันเดือดเดี๋ยวเขาจะมาปรุงนะครับ โอเค เอาละพี่น้องครับ หมอฟดได้เดือดเอาละบัดนี้ ขั้นตอนนี้ได้พี่น้องใส่ผักครับ อันนี้เป็นผักหอมผักชีใบเลื่อย โหไอใบยังก่อกะเพรานะครับ ผักซี่หอมปลอมนะครับใส่เลย นี่ใส่ลงไป นี่ เขาไม่ต้องคนครับเขาใส่เขาแต่อย่างเดียวเลย แต่ลงไปคงจะแต่วะแต่นี่คือบีบนะแต่นะ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับสุกแล้วเขากับปวงหมอแล้วครับอุ้ยควนขึ้นมาครับที่ซิมให้พี่น้องเบื้องบัดที่นี่ อุ้ย แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บครับผม เป่าก่อน เบิดเท่านั้นครับ บ่แซ่บไปหาหมอคือเก่าผม มาแล้วพี่น้อง บัดที่นี่ได้เวลาแล้วครับ กินข้าวกับต้มไก่นำกันครับพี่น้อง ต้มไก่บ้านนะครับเนาะ แซ่บๆ เดี๋ยวจะมาตำแจ่ว ตำแจ่วตาแดง ไอ้โค้งส่งแจ่วตาแดงพี่น้องจำนะครับเนาะ มาเด้อครับ มื้อแลงแลงนี้ครับ <coughs> มากินข้าวนำแบบแซ่บครับ แบบแซ่บคือเก่าพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้นำแน่ได้ครับเด้อพี่น้องครับ ซอยดันซอยเชียร์กันไปครับ จังได้ฝากเพจนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ